สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่องมหามงคล วันนี้เป็นวันพระที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นวันที่พลังแห่งบุญกุศลกำลังไหลเวียนอย่างแรงกล้า ท่านที่กำลังฟังเสียงนี้อยู่ในขณะนี้ ถือว่าเป็นบุญวาสนาอันยิ่งใหญ่ เพราะท่านกำลังจะได้รับพลังมงคล ที่จะเปิดประตูแห่งความร่ำรวย เปิดทางให้เงินทองไหลเข้ามาเหมือนน้ำเซาะทราย ในวันพระวันนี้ ดวงดาวและจักรวาลได้เรียงตัวกันในแนวทางที่เป็นมงคล พลังแห่งเทวดาและนางฟ้าทั้งหลายกำลังส่องแสงมาที่โลกมนุษย์ของเรา เพื่อมอบพรและอำนวยความร่ำรวยให้แก่ผู้ที่มีใจศรัทธา มีใจเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ท่านรู้ไหมว่า ในวันพระเช่นนี้ หากเราเปิดใจรับฟังเสียงมงคล ฟังบทสวดที่เปี่ยมด้วยความเจริญรุ่งเรือง จะเป็นการเปิดช่องทางให้พลังบารมีจากฟากฟ้า ไหลลงมาสู่บ้านเรือนของเรา บ้านใดเปิดฟังด้วยใจที่เลื่อมใส บ้านนั้นจะรวย บ้านนั้นจะเย็น บ้านนั้นจะเจริญงอกงาม วันนี้เราจะร่วมกันสร้างคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ด้วยบทสวดมงคลที่ได้รับการถ่ายทอดมาแต่โบราณ เป็นคาถาที่พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ใช้ในการเรียกความเจริญรุ่งเรืองให้มาสู่ผู้ที่สวดด้วยใจศรัทธา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดมีใจเลื่อมใส มีใจเปี่ยมด้วยความศรัทธา ผู้นั้นจะได้รับพระพรจากเทวดาทั้งหลาย เงินทองจะไหลมาหาไม่ขาดสาย โอกาสดีจะเข้ามาทุกวัน ความทุกข์จะค่อยๆจางหายไป ในช่วงที่ผ่านมา หลายท่านที่ฟังเสียงของเราด้วยใจศรัทธา ได้เล่าให้ฟังว่า ชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีเงินเข้ามาจากทางที่ไม่คิดฝัน ธุรกิจเดินหน้าได้ดีขึ้น ลูกหนี้เก่าแก่ก็มาจ่ายเงินคืน ท่านเหล่านี้เป็นเหมือนแสงประทีปที่ส่องทางให้เราเห็นว่า พลังแห่งความเชื่อและการปฏิบัติธรรมนั้นยิ่งใหญ่จริงๆ ก่อนที่เราจะเริ่มสวดบทมงคล ขอให้ท่านหลับตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ผ่านจมูกอย่างช้าๆ แล้วหายใจออกทางปากอย่างเบา ให้จิตใจสงบนิ่ง ปล่อยวางความกังวลทั้งหลาย ปล่อยวางความเครียดจากการทำมาหากิน ตั้งจิตในใจอย่างมั่นคง กล่าวในใจว่า ขอให้เงินทองไหลเข้ามาสู่บ้านของข้าพเจ้าไม่หยุดไม่หย่อน ขอให้โชคลาภเข้ามาทุกทิศทาง ขอให้โอกาสดีๆ เปิดประตูให้ข้าพเจ้าก้าวผ่านเข้าไปได้ ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ขอให้การเงินคล่องตัว ขอให้หนี้สินหมดไป ขอให้ความสุขเข้ามาแทนที่ความทุกข์ เมื่อท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้ว ให้เราเริ่มต้นด้วยการกราบไหว้พระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้เราจะสวดบทมงคลเสริมดวงบารมี บทสวดที่จะเรียกพลังแห่งความร่ำรวยให้ไหลเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน บทสวดนี้เป็นคาถาโบราณที่มีพลังอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสวดด้วยใจศรัทธา จะเป็นการเปิดช่องทางให้พระพรของเทวดาทั้งสี่ทิศไหลมาสู่ท่าน อะอะอาอาอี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 อุอุอูอูเอไอโอเอา อังอะหัง บทเวทมนต์นี้เป็นเสียงแห่งการเรียกพลังจักรวาล เสียงแห่งการเปิดประตูมิติต่างๆ ให้ความร่ำรวยไหลเข้ามา เมื่อท่านสวดบทนี้ด้วยใจที่ตั้งมั่น เทวดาทั้งหลายจะได้ยินเสียงของท่าน และจะส่งพลังมงคลมาให้ท่าน นะหังวิสาโสนามหัง อัตตาโนวิสาโส มหาลาโภ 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 ธนาคเม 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 บทสวดนี้แปลว่า ข้าพเจ้าเชื่อมั่นในตนเอง โชคลาภใหญ่ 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 เงินทองมหา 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 ลาโภ ลาโภ มหาลาโภ ธนังเมอาคัจฉตุสัพพโต ปุตตะธาราสุขขังเหตุ วาสเนมังคลังภวตุ บทสวดนี้หมายความว่า โชคลาภ โชคลาภ โชคลาภใหญ่ ขอให้เงินทองมาหาข้าพเจ้าจากทุกทิศทาง ขอให้ลูกหลานมีความสุข ขอให้ที่อยู่อาศัยเป็นมงคล เรามาสวดกันอีกครั้ง ด้วยใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา นะหังวิสาโสนามหัง อัตตาโนวิสาโส มหาลาโภ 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 ธนาคเม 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 ลาโภ ลาโภ มหาลาโภ ธนังเมอาคัจฉตุสัพพโต ปุตตะธาราสุขังเหตุ วาสเนมังคลังภวตุ ยิ่งสวดมากเท่าไหร่ พลังก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น เพราะเสียงที่ออกมาจากใจที่ศรัทธานั้นจะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาล เทวดาทั้งหลายที่เฝ้าปกป้องคุ้มครองมนุษย์ จะได้ยินเสียงของท่าน และจะลงมาอำนวยพรให้ท่านนั่นเอง สมเด็จพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดปฏิบัติธรรมด้วยความเลื่อมใส ผู้นั้นจะได้รับผลจากการปฏิบัตินั้นอย่างแน่นอน การสวดมนต์ด้วยใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา เป็นการปฏิบัติธรรมประเภทหนึ่ง จะช่วยทำให้จิตใจสงบ และเมื่อจิตใจสงบแล้ว ปัญญาก็จะเกิดขึ้น เมื่อมีปัญญาแล้วจะรู้จักหาทางแก้ไขปัญหา รู้จักมองเห็นโอกาสที่อยู่รอบๆตัว แต่นอกจากการสวดมนต์แล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การทำความดี การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การใช้วาจาที่ดี การคิดดี การทำดี เมื่อเราสั่งสมบุญกุศลเข้าไว้ บุญกุศลนั้นจะกลับมาในรูปของความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความสุขสบาย ในสมัยพุทธกาลมีพ่อค้าชื่อว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านเป็นคนร่ำรวยที่สุดในกรุงสาวัตถี
แต่ท่านไม่ได้ร่ำรวยเพราะความโลภ แต่ท่านร่ำรวยเพราะความเมตตา ท่านมักจะช่วยเหลือคนยากจน คนไร้ที่พึ่ง จึงได้ชื่อว่า อนาถบิณฑิกะ แปลว่า ผู้ให้อาหารแก่คนไร้ที่พึ่ง เมื่อท่านได้พบพระพุทธเจ้า ท่านยิ่งทำบุญมากขึ้น ถวายที่ดินให้สร้างวัดเชตวันวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับมากที่สุด และท่านก็ยิ่งร่ำรวยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเมื่อเราให้สิ่งที่เราให้นั้นจะย้อนกลับมาหาเราเป็นสิบเป็นร้อยเท่า ดังนั้นการสวดมนต์เพื่อเรียกความร่ำรวยต้องมาคู่กับการทำความดี การสั่งสมบุญกุศล การเป็นคนดีของสังคม เมื่อนั้นพลังแห่งบุญกรรมจะผลักดันให้เราได้รับสิ่งดีๆกลับมา เรามาสวดบทมงคลกันอีกครั้งเพื่อเสริมพลังให้แรงขึ้น นะหังวิสาโสนามหัง อัตตาโนวิสาโส มหาลาโภ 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 ธนาคเม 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 ลาโภ ลาโภ มหาลาโภ ทนังเมอาคัจฉตุ สัพพโต สัพพโต ปุตตะธารา สุขังเหตุ วาสเน มังคลังภวตุ เสียงแห่งบทสวดนี้กำลังสร้างคลื่นความถี่ที่จะส่งสัญญาณไปยังจักรวาล เป็นการบอกจักรวาลว่า ท่านพร้อมที่จะรับความร่ำรวยแล้ว ท่านเปิดใจรับสิ่งดีๆแล้ว ท่านกำลังเปลี่ยนคลื่นความถี่ของชีวิต จากความขัดสนมาสู่ความอุดมสมบูรณ์ ในคัมภีร์พระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีพ่อค้าคนหนึ่งติดอยู่ในป่าใหญ่ ถูกโจรปล้น เหลือแต่ชีวิตเปล่า ท่านนั่งอยู่ใต้ต้นไผ่ในป่าใหญ่ แทบสิ้นหวัง แต่ท่านยังคงมีใจศรัทธาในพระรัตนตรัย จึงสวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พร้อมกับอธิษฐานขอให้รอดพ้นจากความทุกข์ ด้วยพลังแห่งศรัทธา มีเทพเจ้าองค์หนึ่งได้ยินเสียงการสวดของท่าน จึงปรากฏกายมาช่วยเหลือ นำทางให้ท่านออกจากป่า และยังให้สมบัติมาด้วย ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ร่ำรวยมากขึ้น และกลายเป็นผู้มีบุญญาธิการมากในสมัยนั้น เรื่องเล่านี้สอนเราว่า เมื่อใดที่เรามีใจศรัทธา มีใจอธิษฐานอย่างจริงใจ พลังแห่งบุญกุศลจะมาช่วยเหลือเราเสมอ แต่เราต้องไม่ลืมว่า หลังจากได้รับความช่วยเหลือแล้ว เราต้องใช้สิ่งที่ได้รับนั้นในทางที่ถูกต้อง และต้องแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นด้วย การฟังเสียงนี้ทุกวันในช่วงเวลาเดียวกัน จะช่วยสร้างพิธีกรรมให้กับชีวิตของท่าน ทำให้จิตใจมีที่ยึดเหนี่ยว มีความหวัง มีแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไป การที่มีสิ่งให้กำลังใจในแต่ละวันนั้นสำคัญมาก เพราะชีวิตมีอุปสรรคมากมาย แต่เมื่อเรามีพลังแห่งศรัทธา มีพลังแห่งความหวัง เราจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ เมื่อท่านสวดบทมงคลนี้แล้ว ให้ท่านไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วย เช่น เมื่อมีโอกาสให้ทาน ให้ทานด้วยใจเต็มใจ เมื่อเห็นคนแก่ คนป่วย คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลือตามกำลัง เมื่อมีโอกาสพูดดี ให้พูดคำดีๆ ให้กำลังใจผู้อื่น การที่เราทำความดีเหล่านี้ จะเป็นการเติมพลังให้กับบทสวดของเรา ทำให้บทสวดมีพลังมากขึ้น และผลจากการสวดจะเกิดขึ้นเร็วขึ้น ที่สำคัญอีกอย่างคือ ท่านต้องอดทนและมีความเพียร อย่าหวังผลเร็วเกินไป เพราะกฎแห่งกรรมต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลง บางครั้งผลของการทำดีอาจมาในรูปของโอกาส มาในรูปของการได้พบปะผู้คนดีๆ มาในรูปของความคิดดีๆ ที่เกิดขึ้นในหัว ซึ่งอาจนำไปสู่การหาเงินได้มากขึ้น เรามาสวดบทมงคลเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับส่งพลังแห่งความปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะหังวิสาโสนามหัง อัตตาโนวิสาโส มหาลาโภ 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 ธนาคเม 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 ลาโภ ลาโภ มหาลาโภ ทนังเมอาคัจฉตุ สัพพโต ปุตตะธารา สุขขังเหตุ วาสเน มังคลังภวตุ ขอให้ท่านทั้งหลายที่ฟังเสียงนี้ในวันพระวันนี้ จงได้รับพระพรจากเทวดาทั้งสี่ทิศ ขอให้เงินทองไหลเข้ามาสู่บ้านของท่านไม่ขาดสาย ขอให้โชคลาภมาเยี่ยมท่านทุกวัน ขอให้โอกาสดีๆ เปิดประตูให้ท่านก้าวเข้าไปได้ ขอให้ธุรกิจของท่านเจริญรุ่งเรือง การเงินคล่องตัว หนี้สินค่อยๆหมดไป ความสุขค่อยๆเข้ามาแทนที่ความทุกข์ ขอให้ลูกหลานของท่านเป็นคนดี มีความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้บ้านของท่านเป็นที่อยู่อันเป็นมงคล เป็นที่สะสมแต่สิ่งดีๆ ไม่มีเวรไม่มีภัย ขอให้ญาติพี่น้องของท่านมีแต่ความรักความสามัคคี ขอให้เพื่อนฝูงของท่านเป็นคนดี คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะถ้าไม่มีสุขภาพที่ดีแล้ว จะมีเงินมากแค่ไหนก็ไม่มีความสุข ขอให้ท่านอายุยืนนาน เพื่อจะได้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของลูกหลาน เพื่อจะได้ทำบุญทำกุศลต่อไป ในวันข้างหน้าขอให้ท่านจงจำไว้ว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีเงินมากเท่านั้น แต่อยู่ที่การมีใจที่สุขสบาย มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสุขภาพที่แข็งแรง มีเพื่อนฝูงที่ดี มีการงานที่หาเลี้ยงชีพได้ และสำคัญที่สุดคือ มีใจที่เมตตากรุณา มีใจที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเราเป็นของแบบนี้แล้ว เงินทองจะตามมาเอง เพราะคนดีจะมีคนดีมาช่วยเหลือ คนที่ใจดีจะมีโอกาสดีๆมาหา และคนที่ทำแต่ความดีจะได้รับแต่สิ่งดีๆกลับมา นี่คือกฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ขอจบการสวดมนต์ในวันพระวันนี้ด้วยคำอวยพรที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี สาธุ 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 ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยสุข เจริญด้วยเงินทอง เจริญด้วยโชคลาภ และเจริญด้วยบุญญาธิการตลอดไป